Wicked, wicked, Eros all up in the dancer. Wicked, wicked, Mister
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมห่างหายกับการถ่ายคลิปรีวิวไปนาน วันนี้ก็มาอยู่กับ ZX สิบ ปีปีไหนพี่ตัวนี้
ปียี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด
ปียี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดนะครับ เจ้าของเดียวกันกับเจ้า CBR ร้อยห้าสิบ ที่แปลงเป็นซูใช่ไหมพี่ตอนนั้น
ใช่
ครับ
เป็นซู
นี่ก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับผม ให้ดูรอบก่อน อะไรก็แน่นๆอันเรามาไล่อะไรกันเลยดีกว่าพี่มา เอาเริ่มจาก อ่ะเริ่มจากเริ่มจาก
บอกอะไรได้แต่จำราคาไม่ได้ต้องบอกบอกแค่
ครับ
อัน
เอาเอาเอาที่ได้ก็ได้ครับ เอาเริ่มจากชิวก่อนนะครับ
อันนี้ก็ชิวไอ้ ได้มือสองมาจากใน กลุ่ม กลุ่มเนี่ยมันเป็นชิวไอ้ แข่งอะไรวะชิวทีทีอ่ะเขาเรียกทีทีทออ่ะชิวเนี่ยชิวแข่งได้มือสองมามีรอยมีอะไรถอดมาจากรถแข่งกันเนี่ย
อ๋อ โอ้โห
ชิวนี้แล้วก็มี หลักคันนี้ก็หลักๆเลยก็เป็นติ๊กเกอร์ก่อนติ๊กเกอร์ติดติดเหมือนรถรถรถแข่งอะเนาะ
ครับ เป็นลายแข็งนะพี่เนาะ
เกอร์นี่ใช่ครับเป็นลายแข่ง มันเป็นลายนี่ใหม่แล้วพี่ก็มาติดให้เหมือนรถแข่งเพิ่มพวกชิ้นนี่แหละชิ้นขาวๆอะไรพวกเนี้ย
นี่ ครับผม
แล้วก็มีน็อตไทเททั้งคันแล้วก็ มีกระจก มาฝังกันเลยมีกระจก ไล่ลงไปก็จะเป็นไอ้
กระจก
เนี่ยพวก สติ๊กเกอร์พวกอะไรคาร์บอนอะไรพวกนี้แหละ
ครับผม
แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ฟิล์มไฟหน้าสองฝั่งแล้วก็ข้างในจะเป็นหลอด
นี่หลอด เห็นไหม
ใช่ครับแล้วข้างในก็เป็นหลอดซีนอนซีนอนสองฝั่งเลย
ครับผม
ซีนอนแล้วก็มี มีไล่ลงมาเป็นบางโคน
บางคน
บางคนทรงแข่งเนี่ยเขาเรียกทรงอะไรไม่รู้ เรียกทรงแข่งแหละบางคนทรงแข่ง
ครับ เป็นเพียวเหรอครับ
ไม่ครับเป็นงานหุ้มครับ
อ๋อ เป็นงานหุ้มเคฟล่าคาร์บอน
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นงานหุ้มแล้วก็ นี่ก็จานเดิม อันนี้ก็ล้อสิบก้านของเอ็นไก มีล้อสิบก้านยางเดิม
อืม
ยางเดิมจานเดิมแล้วก็ มีติ๊กเกอร์ติดโช้ค ติ๊กเกอร์ติดโช้คแล้วก็ มีไอ้กันล้มล้อหน้าของ Rizoma
อืมครับ
แล้วก็ดักลมล่าง อาร์ พี เอ็ม แล้วก็
นี่
มีสายครับสายถักของเฮลทั้งระบบ สายเฮลทั้งระบบแล้วก็ มีอะไรข้างในก็เป็นกาดหม้อน้ำ อาร์ เอ็น จี บนล่าง
บนล่าง
ถัดมาอีกก็เป็นไอ้ เขาเรียกอะไรวะเขาเรียกคิ้วอ่ะเออคิ้วแหละ คิ้วของ อาร์ พี เอ็ม เหมือนกัน อาร์ พี เอ็ม คาร์บอนเหมือนกัน
มี
นะครับแล้วก็ข้างบนข้างบนก็เป็น เป็นปั๊มเดิมแต่ว่าเปลี่ยนก้าน เป็นก้านปรับยาวได้สั้นได้แล้วก็ปรับ ไอ้ เข้าออกได้
ครับผม
แล้วมีไอ้นี้ของ กาดแฮนด์ ที ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ ปลอกแฮนด์โดมิโนครับ
โอเคโดมิโน
ใช่ ไม่มีมีอะไร ก็มีเนี่ยแหละมี
โอ้โห
กระปุกใสกับสายกระปุกแบมโบ้ใสแล้วก็สีชาพูดผิด ปุกสีชากับฝาดี
โอ้โห
ก็มีตัวรัดนี่ของ Active
นี่ขนาดว่า ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเนี่ย
ก็มีเนี่ยไอ้แผงคอยิงยิงทรายแผงคอเดิมยิงทรายให้มันสีเงินเพราะมันจะได้เข้ากับไอ้พวกกันสะบัดพวกสวยงามอะไรพวกนี้เนาะ
ครับผม
ก็มีกันสะบัดเดิมติดติ๊กเกอร์เอาเพราะยังไม่มีตังค์เปลี่ยน
<laughs>
ถ้าฝั่งนี้เป็นคลัตช์
นะครับ
คลัตช์ของ ที ดับเบิลยู เอ็ม ตัวเวอร์ชันสอง ตัวใหม่แล้วก็
โอ้ครับผม
เออมีแฮนด์เนี่ยแฮนด์แฮนด์แฮนด์แข่งครับมีแฮนด์สนาม
เป็นสนาม
มีแฮนด์สนามใช่ แล้วก็มีตุ้มปลายแฮนด์ของของอะไรไม่รู้นี่ไอ้ได้จากกลุ่มญี่ปุ่น
โอเค
แล้วก็บอกแฮนด์โดมิโนเดิมขึ้นมาก็เป็น
ครับ เป็นอัลฟาถังก็ได้ครับ
เป็นฝาถังของไดเวนเลสซิ่ง เป็นฝาถังไดเวน แล้วมี ถังโหนก
ทั้งหนกทั้งนูน
ของ อาร์พี เอ็มใช่ครับ เป็นถังโหนก
มันมันมันช่วยในการขับขี่ไหมครับหรือยังไง
น่าจะขี่น่าจะช่วยให้
มันกระชับขึ้นกันเหรอ
ใช่น่าจะครับขึ้นแล้วก็มี เรียกกันลื่นข้างถังมีกันลื่นข้างถัง
นี่ ครับผม
นี่เป็นพวกสติ๊กเกอร์พวกคาร์บอนอะไรพวกนั้นแหละ แต่ถ้าไล่ลงมาเดี๋ยวไล่จากฝั่งนี้ก่อนก็ได้ก็จะมีมี บังโซ่ของงานอะไรงานฟาเกียร์
อ๋อครับผม
มี บังโซ่ฟาเกียร์แล้วก็มีการ
กันแข้ง
มีการล้มเออมีการล้มแล้วก็มีการแข้งแล้วก็มีสายหม้อน้ำ
แซมโก้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็
โอเค
ก็มีอุดเฟรม อุดเฟรมอุดเฟรมเดี๋ยวต้องดูฝั่งอุดเฟรม
ครับผม
แล้วมีเกียร์โยงครับของอาราชิ
เกียร์โยงโอ้โหแน่นเหมือนกันนะครับเนี่ย
แล้วก็มี มีไอ มีโช้คหลังครับไบเดสตัวท็อป
ช่วงหลัง
จำชื่อรุ่นไม่ได้ <laughs> จำได้ว่าตัวท็อปแค่นั้นแหละ มีตัวปรับมีอะไร
โอเคครับ
แล้วมีเกียร์โยงก็เป็นเกียร์กลับ คืองัดขึ้นเกียร์หนึ่งแล้วก็ตบลงทั้งหมดใช่แล้วก็มี
ตบลง โอเค
swing arm พร้อมบังโคลนหลัง swing arm ก็มี
สปูน
ใช่มี Spoon แล้วก็มี
กันล้ม
กันล้ม
ล้อหลังแล้วก็ตัวตั้งโซ่
ใช่ตั้งโซ่ก็ของฟาเกียร์เหมือนกันตั้งโซ่
นี่ครับ โอ้
แล้วก็มีอะไรก็มีล้อข้างหลังเป็นล้อแล้วก็สเตอร์โซ่เปลี่ยนใหม่ ว่ามันล้อนี่มันมันใช้ ใช้สเตอร์เส้นสิบเดิมไม่ได้
โอเคครับ นี่ครับแล้วก็ชิ้นนี้
อันนี้ก็เป็นไอ้ เขาเรียกอะไร
ครอบ
ตูดมด
ตุนมด
เออตูดมดครอบเนี่ยงานทั่วไปเลยไม่กี่ไม่กี่ร้อยตัวเนี้ย
ครับ
แล้วก็มีเบาะ
เบาะนี้เป็นของอะไรครับ
เบาะคันทาร่าแต่ งานไม่รู้อะที่ไปสับมา
อ๋อ
ไปสับมา
แล้วก็นุ่มนะครับ
นุ่มเออนุ่มใช่ ฝั่งนี้เป็นขาจับ อีโวเทค มีขาจับ
นี่
อีโวเทค แล้วก็ นี่ก็เป็นปั๊มกระทุ้งเดิม ก็มีสายเนี่ยหน้าหลังสายฮิวหน้าหลังเลย
ชุดสายนี่ได้มาเท่าไหร่ครับจบไป
สายมา จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> เออนานแล้วแล้วมีตัวจับสาย active แล้วก็มีกระปุก
กระปุก
แบมโบสีชาแล้วก็ฝาเดมนี่ครับเออ ก็มีอันนี้ของงานอะไร Seven Speed ครับมี ไอ้ปิดน้ำมันเครื่องเขาเรียก
น็อตอุดน้ำมันเครื่อง
นี่ก็ ใช่ครับน้ำมันเครื่องอันนี้ก็เหมือนกันไอ้ครอบแข้งฝั่งนี้มันฝั่งนู้นแหละ
ครับผม
ครอบแข้ง แล้วเกียร์โยงแล้วก็ อะไรท่อ
ท่ออันนี้เป็นของ
ท่อแอโร่
เอโรตัวนี้เป็น
แอโร่อีโวตัว ไม่สองก็สามจำไม่ได้มันจะมาทั้งท่อนเลย
ไทเททั้งท่อนเลยครับ
ใช่ครับเป็นไทเทยาวมาเลย ไทเทตั้งแต่ออกนู่น ยาวมาเลยส่องดูก็ได้ ดูจากนี้ก็ได้ครับดูจากหน้าเครื่อง ไทเทยาว
มันก็จะ รุ้งๆนะครับ
ใช่ไทเทหมดเลย
อันนี้พี่อันนี้
เออลืมลืม
อันนี้เป็น
มีปีกของฟูอีกแต่ว่าของแท้มันไม่มีตัวคาร์บอนมันเป็นสี ชาชาก็เลยมาติดเอา
อ๋อ
มาติดสติกเกอร์คาร์บอนเนาะ แล้วมีมีไฟท้ายไฟท้าย ไฟท้ายของงาน งานไทยเหรอพี่จำจำรุ่นไม่ได้ จำราคาจำอะไรไม่ได้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเวลาเปิดจะเป็นเนี้ย
อ๋อเป็นเป็นไฟแล้ววิ่ง
ใช่เวลาปิดเวลาเปิดไฟเลี้ยว
อืม
เวลาอะไรพวกเนี้ย มีไฟท้ายแต่ว่า
สวยนะครับ
จำยี่ห้อไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
แล้วก็มีเนี่ยมีไอ้มีท่อนะแล้วมีกันกันกันรอยท่อกันล้มท่อ ลงมาข้างล่างจากอาร์มก็จะเป็นไอ้ เป็นปั๊ม ปักข้างพร้อมขา อาร์ เอส วี แล้วก็เป็นจานแข็ง จานเจาะ
เป็นชุดมาเลยเหรอครับ
ใช่ครับเป็นชุด เป็นชุดที่ว่า ต้องเปลี่ยนเนี่ยต้องต้องใส่ขากับกับปั๊มถ้าจะใส่ปั๊มเนี่ย
อ๋อครับ
ปักข้างด้วงอะไรพวกเนี้ยต้องเปลี่ยนขา ก็มีจาน ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
อืมให้ดูรอบๆอีกทีนะครับ
ถ้าข้างในก็มีแค่ ข้างในก็มีพวกกองพวกปักเตอะไรพวกนี้แล้วก็มี มีฟิล์มกันรอยไฟหน้า
โอเค
น่าจะหมดแล้วนะ ลืมอะไรไหมแต่ CBR ตอนที่รีวิวนี่ลืมหมดเลยนะ
เนี่ยไอ
ที่ลืมหมดเลยอ่ะ
ไอตอนคันเก่านี่ลืมไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับ
อืมลืมลืมไปเยอะเลย อันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ
แล้วก็มีปลาทูตัวเดิม
อืมนี่ประตู CBR ก็ประตูนี่ก็ประตู
เวลาหิวก็จอดกินครับ
ไม่หิวข้าวไม่คิดถึงบ้านได้ไหมขับเร็วจะได้ไปกินข้าวที่บ้านจะได้ไม่ประมาท
โอเคครับ
โปรเจกต์ต่อไปก็น่าจะเปลี่ยนนี่แหละชิ้นเนี้ย
เปลี่ยนปั๊ม
วางบนกับกันสะบัดใช่ครับ
โอเค
โปรเจกต์ต่อไปแต่ถ้ากินเหล้าอย่างนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยน
เหมือนกับเราเนี่ย
ถ้ากินเหล้าอย่างนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยน เออนี่ถ้ามีอีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะนี่แหละไอ้ เขาเรียกอะไรวะ กันรองเท้าอ่ะเวลาเข้าเกียร์เวลาเราใส่ เราใส่ชุด นักศึกษาหรือชุดทำงานมันจะได้ไม่ไม่เนี่ย
ไม่กินรองเท้า
ใช่ครับแล้วก็มีตีนเป็ด ถ้าไม่เดินมาก็ไม่เห็น
โอเคครับ
เออแล้วก็มีอกล่างลืมบอกอกล่าง
อืม
ต้องดูฝั่งนี้เลย
ล่างดูฝั่งนี้
มีอกล่าง งานของพี่เลยที่แกเลี้ยงไก่ชนอ่ะลืมแล้ว อกล่างงานไทยเนี่ย
โอเค ต้นใส่ล่างไปมันดูเต็มมากเลยนะครับ
ใช่ครับใส่อกล่างว่ารถถ้าไม่มีอกล่างมันแปลกๆไงไม่รู้
ครับ
น่าจะหมดแล้วเนาะน่าจะประมาณนี้แหละ
ครับ แล้ว อย่างที่ซื้อคันนี้มาเป็นเงินสดหรือผ่อนครับคันนี้
ซื้อสดนะครับซื้อสดเพราะว่าเก็บเงินจากการทำ CBR คันเก่าเลยมาแล้วก็ให้ที่บ้านออกช่วยด้วย
อ๋อ โอเคครับ แล้วขอเป็นแนวทางหนะครับพี่สำหรับเด็กที่เขามาใหม่กันที่ว่าเพิ่งได้รถแล้วแบบ
อ๋อ
ยังห้าวยังเห่ออยู่
ขับช้าๆอยู่นะได้ขับนานๆใช่ไหม
นะ ใช่ครับ
ถ้าพี่ห้าพี่ก็ไม่ได้ถึงนี้ <laughs> พี่ก็ได้อยู่ CBR คันเก่าเลย อืมอย่าประมาทด้วย
อย่า
เพราะว่าเราระวังเขาก็ไม่ระวังเหมือนเดิมอย่างที่เห็นในยูเทิร์นในอะไรเขา
ใช่ ครับก็ยัง
ออกมาเลยใช่
ยังเห็นตามข่าวตามคลิปนะครับ
อืมตามข่าวเรามาเร็วอยู่แต่เขาไม่คิดว่าเรามาเร็วเพราะ ออกมาส่วนใหญ่ก็จะตามยูเทิร์นอุบัติเหตุรถเลี้ยวไม่ดูเลี้ยวอะไรพวกนี้
ใช่
ครับระมัดระวังดีกว่า
ครับ ขับรอๆขับไปเออ
อืมเขารอ อยู่ให้สาวมองอยู่กินเหล้านานๆดีกว่า
<laughs> ขับไปกินเหล้า
เอออยู่กินเหล้านานๆอยู่ดูสาวนานดีกว่า
แล้วคราวนี้ถ้าสามารถเจอได้จะได้ที่ไหนครับคันนี้
ถ้าสุรินทร์ไม่น่าจะน่าจะไม่ได้เจอ <laughs> ก็จะกลับบุรีรัมย์ครับอยู่บุรีรัมย์
อ๋อถ้าเจอคันนี้ก็สามารถ
ทักทายได้
ทักทายได้ครับผม แบบ ขี่มาก็สะกิดได้
อืมกินได้ล้อทองสิบก้านเนี่ยมีได้อยู่คันเดียวเลย
ให้ดูอีกทีนะ
ไม่ว่านี่ดูข้างสติ๊กเกอร์ดีก็ได้นี่นี่สติ๊กเกอร์แต่งดูก็ได้
มีนี่ติ๊กเกอร์นี่ครับถ้าเจอแล้วจำได้แน่นอน
อืมจำได้แน่นอน
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ คันนี้ แต่งไปแต่งมา
เดี๋ยวเปลี่ยน
งบประมาณในในคันนี้พี่คิดว่าเกิน เกินสามแสนไหมครับ
ไม่แน่ใจไม่กล้าพูด <laughs> ไม่พูดเดือดแต่ได้จะนี่แหละ
ประมาณประมาณ
ลอง search ดูเพราะบอกบอกยี่ห้อบอกอะไรหมดแล้วลองลองไป
เราไปบวกกันเอาเองนะครับ
เออลองไปหาดูไปบอกเอง
ว่าบางชิ้นบางอันก็จำไม่ได้
ใช่ลืม
ที่เกือบนี่คือรวมกันทั้งหมด
<laughs>
แล้ว น่าจะไม่มีอะไรนะ
โอเคครับ นี่ก็ บรรยากาศยามเย็นครับผม
แรกๆเคยมี ไอ้มันอะไรวะ